อ้าวแบกกัดแม่เลยลูกแม่แมว ได้ยินเสียงมันไหมคะมันเริ่มคำรามอีกแล้ว วันนี้หมากลับมาคำรามอีกแล้วแต่ที่มันเงียบไปหลายวัน ไม่ต้องดูดีหรอกค่ะดูไม่ดีก็น่ารักคนอะไรไม่รู้น่ารักไปหมดไปหมดเลยอ่ะ มีแต่ออง <laughs> น่ารักไปหมดเลยมีแต่ออง แม็กแฟงมันกัดอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะพี่โดนไม่ยอมไม่อุ้มบ๊ายบายครับ อันนี้เราเอามาให้แม่เล่นมา โอ๊ย มันไม่สนใจหนูแหละ จำได้แบ๊แบ๊ไม่จำจากกลิ่นกับเสียงนะ ถ้าสมมติว่าใส่แมสแต่กลิ่นกับเสียงไม่คุ้นนะมันก็เห่า สวัสดีค่ะพี่อัศวีรติการสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โทษนะคะทุกคนเสียงหมาจะดังหน่อยหมากำลังคึกนะคะขอโทษด้วยจริงๆค่ะ <laughs> หมากำลังคึก อยู่ทั้งวันไม่คึกคึกตอนมาไลฟ์งงปวดหัวเลย ได้เอาวันที่แต่งหน้าเยอะๆเดี๋ยวนี้แต่งหน้าน้อยมาก แต่งหน้าอยู่ห้องลุกอยู่ห้องดูซีรีส์ <laughs> แต่งให้รู้สึกว่าหมาจะไม่ตกใจว่าเอ๊ะทำไมเจ้าของหน้าซีดจังอะไรเงี้ย แป๊กแป๊กแง้มขารอปอหน่อยจ้ะ <laughs> ตอนนี้มันแง้มของเล่นอยู่อะชีพี่โดนแบบนี้น่ารักแล้วโอ้จริงเหรอพี่นัท หน้าสดเลยดีกว่าถ้างั้น นี่ก็เกือบสดแล้วเนี่ย <laughs> ปัดคิ้วเฉยๆ หนูไลฟ์ประมาณ5 นาทีรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้หน้าซีดจังอ๋อลืมปัดแก้มไปถึงแบ็ค โป้ง <laughs> โป้ง หน้าซีดเลยนะพี่โดนเอาออกอะ หน้าซีดปะซีดหนูไม่ได้ปัดแก้มวันเนี้ย หนูลืมปัดแก้ม <laughs> หนูลืมปัดแก้มน่ะแก้มหายไปปะปกติมันต้องแดงๆแค่ฉีดน้ำหอมทั้งตัวยุทธก็หลงแล้วได้กลิ่นน้ำหอมไหมหนูจะอ้วกกลิ่นอย่างนั้นมันเยอะไปอะวันเนี้ย <laughs> กลิ่นมันยั่วไปตอนเนี้ยกลิ่นมันแบบฟุ้งอะ เนี่ยดมจออยู่เอามือตบหน้าแทนก็ได้ครับแดงเหมือนกันกลิ่นเหมือนไอโฟนเลย ก็พี่ดมไอโฟนอยู่อะ ปวดหัวเสียงหมามากคนสวยต้องมั่นใจในตัวเองสิมั่นใจอยู่แล้วแป๊กแป๊กครับ โอ้โหวันนี้เป็นไรเนี่ย วันนี้ไม่เป็นไรของมันเนี่ยเห่ายับเลย แบ๊กครับไม่เสียงดังสิลูก กัดแม่ทำไม เอา คึกใหญ่เลยโอ้มันมามุดใต้เก้าอี้แล้วมันก็วิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้แบ๊กแบ๊กครับไม่เสียงดังลูก นี่คือการดุหมาขั้นพื้นฐานนะคะถ้าดุจะจัดก็จะตะโกนด่ามันเฮ้ย ดุขั้นที่สอง วัยกำลังซน มัน2 ขวบแล้วนะพี่ดนแล้วหมาฟังไหมไม่ฟังอะ พี่คิดดูใครมันจะกลัวหนูหมายังไม่กลัวเลย อะหรือว่าเป็นเธอสวัสดีค่ะหมาที่บ้าน10 ขวบก็ซน ต้องทำใจใช่ไหมเนี่ย หมาซนมากซนไม่ไหว2 ขวบและเป็นหนุ่มตัวซน <laughs> ไม่ไหวแล้ว เจเลอร์สวัสดีนะ ลูกชาย พี่วัวสวัสดีค่ะ ลดลงเยอะใช่เอ้ยพี่โจสวัสดีค่ะ สวัสดีเจเลอร์นะเมื่อวานเข้ามาแบบเดียวก็ไปเลยเหรอ เมื่อวานซืนสิไม่ใช่เมื่อวาน พี่โจ สวัสดีค่ะ ปวดท้องเลยอ่ะ กราบสวัสดีอย่างสูงลิ่วครับสวัสดีค่ะพี่โจ หนูเสียงสูงกว่าหนูชนะ เจเลอร์ไหมเขาแป๊บเดียวแล้วก็ไปนอนเร็วเหรอเมื่อวานนั้นอะ <laughs> กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับจากพี่ดนนะคะคนออนชนกันอ๋อออนชนอย่างนี้นี่เอง วันนี้มาออนเร็วเพราะว่าลงเวลาผิดเศร้าเศร้าเลย <laughs> เศร้ามาก พี่โจมาช่วยแกล้งน้องหน่อย แง่ สองทุ่มห้านาที สองทุ่มสิบ สองทุ่มสิบนาทีค่ะ สองทุ่มสิบนาทีเออใช่สองทุ่มสิบนาที พี่นัทหนูติดซีรีส์มากตอนเนี้ย ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยพี่โจขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้โหใจดีมากเลย ล่ำซำสายเปย์ เรื่อง Voice พี่นัทเคยดูไหมที่มันเป็นสืบสวนอะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่โจมากเลยดีค่ะรอปอคนสวยจนหัวใจวัวจะละลายแง้วแต่ห้องข้างๆสวยกว่าหรือเปล่า พี่วัวต้องบอกว่าหนูสวยที่สุดแล้ว แล้วไหนเดือนนี้น้องบอกไม่เอาเงินเดือนเอาไงเงินเดือนต้องเอาสิไม่เคยดูสนุกนะขอบคุณนะคะพี่โจ สุดมากดูเกาหลีอยู่พี่ตังซีซั่น3แล้ว ซีซั่น1 2ดูจบไปแล้วแล้วก็ดูเคยดูของไทยแล้วด้วยของไทยก็สนุกดีแต่ว่าของเกาหลีมันเลียวกว่า ขอบคุณนะคะ พี่โจน่ารักที่สุด <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ เรานำเขาแล้วค่ะทุกคน กราบขอบคุณค่ะ ดูเกาหลีนั่งกินเกาเหลา โอ้ยหนูสั่งสตาร์บัคมามีคุกกี้อุ่นกับเค้กมะพร้าว ลูกพี่ละปาจงเจริญขอบคุณลูกพี่โจด้วยนะคะพี่โจ เสียงสูงเจ็บคอไหมเนี่ย ป่าเปไปมาหลบแป๊บเสียงสูงแล้วเมื่อกี้แสบคอเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้หนูใช้เสียงสูงไปขอเติมน้ำมัน โอ้ย เจ็บคอเลย <laughs> เจ็บคอเลยอ่ะ พี่โซลองสวัสดีค่ะ นับยอดเหรอ นับยอดก็ได้ พี่โซลองขอบคุณค่ะ คูมโยโย่สวัสดีค่ะลอยพอหายใจทางเหงือก พี่หนึ่งสวัสดีอีกรอบค่ะ พี่โดนเมื่อกี้หนูหายใจไม่ออกเลยเพราะว่าพูดเสียงสูงเกินคีย์สูงไปขอบคุณครับคือคีย์มันสูงไปมากอะเมื่อกี้ หายใจก่อนนะ <laughs> ถ้าเมื่อไหร่เริ่มเลยนะหายใจติดขัด ได้กลิ่นไม่ชัด แปลว่าเราเป็นโควิดใช่ปะได้กลิ่นน้ำหอมชัดมากเลย <laughs> แปลว่าเราไม่เป็นโควิดละ หนูฉีดน้ำหอมเยอะไปอ่ะ อือหือ โอ้ย น้ำหอมกลิ่นโควิดผมมึนหัวเลย มึนหัวกลิ่นน้ำหอมเลยนาฮู้สวัสดีค่ะ เป็น